อย่าลืมกดติดตามช่องพี่เหน่งสายฮาด้วยนะครับ ครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องพี่เหน่งสายฮาที่ ช่วงนี้พาเพื่อนๆไป ดูต้นบอนหูช้างด่างเหลืองสวยๆงามๆที่ปลูกไว้ในสวนข้างบ้านนะครับ ก็อยากจะเล่าเรื่อง เกี่ยวกับต้นบอนหูช้างด่างเหลืองว่า ทำไม สวนของผมเนี่ย เท่าที่สังเกตดูนะครับจะเห็นได้ว่า แต่ละต้นนั้นมีความด่างเหลืองสวยงามนะครับด่างลายจัดๆหลายๆต้นนั้นบอกได้เลยครับว่าสวย แบบที่เรียกว่า ใครเห็นก็ต้องบอกว่าโอ้โหทำไมสวนของ คุณเหน่งสวยจังทำไมปลูกแล้วดูด่างเหลืองสวยมากๆก็อยากจะบอกนะครับ การปลูกบอนหูช้างด่างเหลืองของผมนะครับก็ ไม่ได้เอาอะไรมาบำรุงอะไรมากมายเลยก็ตามที่เคยบอกไว้ในคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับว่า ดินที่ใช้ปลูกก็เป็นดินใบหมักก้ามปูเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ การแยกหน่อก็แยกหน่อจากที่อยู่ในสวนนั่นแหละครับ แยกหน่อเสร็จก็เอาปูนแดงทาหรือไม่ก็เอาที่เตรียมไว้ทาให้แห้งแล้วก็ลงแยกหน่อ หลังจากแยกหน่อเสร็จก็เอาไป ชำประมาณอาทิตย์2อาทิตย์หลังจากนั้นก็ใส่เข่งใหญ่ ใส่ดินใบหมักก้ามปูที่เตรียมไว้ลงเข่งใหญ่แบบนี้นะฮะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับลงไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ รอโตนะครับ แต่สาระสำคัญก็คือ การเลี้ยงต้นบอนหูช้างด่างเหลืองด่างขาวที่ผม ได้ทำมาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับก็คือ ต้นไม้ชนิดนี้เขาชอบแดดนะครับ เขาชอบแดดฉะนั้น ใครที่ซื้อด่างๆเหลืองสวยจากสวนผมไปเนี่ยถ้าเอาไปแบบอยู่ใต้แสลนและอยู่ในกลางแดดนะฮะ บอกได้เลยครับว่า ต้นไม้พัฒนาความสวยได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าใครที่เอาต้นไม้จากสวนผมไปแล้วเอาไปอยู่ในร่ม ไม่เอาออกตากแดด เรียกได้ว่าเอาไปไว้ใต้ร่มไม้ใต้ชายคาไม่ค่อยโดนแดดหรือโดนแดดน้อย นะฮะ ต้นไม้ที่ด่างๆซื้อไปนะครับบอกได้เลยครับว่ามีโอกาสเขียวนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าต้นไม้พวกนี้เขาชอบแดดนะครับ อยู่ใต้แสลนที่ผมใช้แสลนก็คือ 70% นะฮะฉะนั้นความด่างเหลืองก็อย่างที่เห็นนะฮะทุกต้นเลยนะครับว่าแม่พันธุ์ทุกต้นด่างเหลืองสวยทุกต้นเลยนะครับ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่าใครที่ อยากจะปลูกบอนหูช้างด่างเหลืองด่างขาวนะครับอย่าลืมนะครับว่า สิ่งสำคัญนะครับก็คือดินที่ปลูกนะฮะแล้วก็สถานที่ ปลูกนะครับสถานที่ไว้อย่างนี้นะฮะ ก็จำเป็นต้องเจอแดดนะครับแต่ว่า เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับที่ว่าเจอฝนนะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าความสวยของต้นไม้เนี่ย มันดูแล้วสบายใจที่สุดเวลาเราไปดูนะครับ เจอแดดนะครับแต่ว่าสแลนก็คือต้องเป็นสแลน 70% 80% ได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สำคัญมากนะฮะ ถ้าปลูกต้นไม้ไม่เจอแดดก็บอกเลยครับว่าต้นไม้จะไม่ ด่างเหลืองสวยตามที่เราต้องการนะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ สาระสำคัญคือ ปลูกดินที่ดีแล้วก็เจอแดดนะครับใต้แสงทั้งวันได้ก็โอเค วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามช่องพี่เน่งใส่ฮาด้วยนะครับ ฮาพี่เน่งฮามาฮาแวว